กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระราชาและพระราชินีเพิ่งจะมีพระธิดาองค์น้อย จัดงานเลี้ยงฉลองกันเถิด พระราชายิ้มอย่างมีความสุข เอาสิเพคะ พระราชินีเห็นด้วย พระองค์ทรงส่งบัตรเชิญนะเพคะ หม่อมฉันเลี้ยงลูกยุ่งเหลือเกินค่ะ วันงานเลี้ยงฉลองมาถึง โต๊ะอาหารเต็มไปด้วยอาหารเลิศรส มีดนตรีและการเต้นรำในห้องโถง แขกที่มาในงานต่างนำของขวัญมาวางไว้ข้างๆเปลพระธิดา ปิดท้ายด้วยนางฟ้าที่ดี สี่องค์ที่มาร่ายเวทมนต์ พระองค์จะต้องเฉลียวฉลาด นางฟ้าองค์แรกกล่าว พระองค์จะต้องเป็นนักเต้นรำที่เก่งกาจ นางฟ้าองค์ที่สองกล่าว พระองค์จะต้องเป็นนักร้องที่เยี่ยมยอด นางฟ้าองค์ที่สามกล่าว แต่ก่อนที่นางฟ้าองค์ที่สี่องค์สุดท้ายจะได้อวยพร ก็มีแสงวาบตามมาด้วยนางฟ้าใจร้ายองค์หนึ่ง หัวเราะเสียงแหลม <laughs> ทั่วท้องพระโรงตกอยู่ในความเงียบ เมื่อนางฟ้าใจร้ายนั้นโผล่มาที่งานเลี้ยง ผู้ซึ่งพระราชาลืมส่งบัตรเชิญให้นางมาร่วมงาน ทำให้นางโกรธพระราชาเป็นอย่างมาก นี่คือของขวัญของฉัน นางฟ้าบอก วันหนึ่งเจ้าหญิงจะต้องถูกเข็มของเครื่องปั่นด้ายตำนิ้วมือจนกระทั่งสิ้นชีพ จากนั้นเธอก็หายตัวไปในกลุ่มเมฆสีดำ ทุกคนอ้าปากค้าง พระราชินีทรงสะอื้น และพระราชาก็รีบสั่งให้ทหารเผาเครื่องปั่นด้ายทุกเครื่องที่มีในราชอาณาจักร จากนั้นนางฟ้าองค์ที่สี่ก็พูดด้วยเสียงสั่น ฉันจะทำลายคำสาปยังไงดี เธอพูด ฉันทำลายคำสาปไม่ได้ แต่ฉันเปลี่ยนคำสาปได้ ถ้าเจ้าหญิงถูกเข็มตำที่นิ้วชี้ เธอจะไม่สิ้นชีพ แต่จะหลับไหลเป็นเวลานาน และวันหนึ่งก็จะฟื้นขึ้นมา ด้วยจูมพิษของคนที่เป็นรักแท้ เวลาผ่านไปหลายปี เจ้าหญิงก็เติบโตและมีคุณสมบัติตามที่นางฟ้าทั้งสี่อวยพร วันหนึ่งเจ้าหญิงทรงเดินสำรวจพระราชวัง เมื่อพระองค์ทรงเดินมาพบประตูลับที่เป็นทางไปสู่หอคอย พระองค์ไม่เคยเห็นทางนี้มาก่อน เจ้าหญิงจึงปีนบันไดที่สูงชันและเสด็จเข้าไปในห้องเล็กๆตรงมุมห้อง มีเครื่องปั่นด้ายที่ถูกลืมทิ้งเอาไว้ เจ้าหญิงไม่เคยเห็นมาก่อนเลย พระองค์จึงได้ปัดหยากไย่ออก และถูกเข็มตำเข้าที่นิ้วชี้ ทันใดนั้นเอง พระองค์ก็หลับไหลไปพร้อมๆกับทุกคนในปราสาท เวลาผ่านไป100 ปี มีพงหนามขึ้นรายล้อมพระราชวัง หลายคนพยายามที่จะฝ่าพงหนามเข้าไป แต่ก็ล้มเหลว อย่างไรก็ตาม วันหนึ่ง พระราชาผู้มีโฉมงามพระองค์หนึ่ง ขี่ม้าผ่านมาที่พระราชวังนั้น เมื่อพระองค์เห็นหอคอยโผล่ออกมาจากป่าน้ำ พระองค์ก็เกิดความอยากรู้อยากเห็น พระองค์จึงได้หยุดม้าตรงหน้าหอคอยนั้น และลงจากม้าชักดาบออกมา ฟันพงหนามแล้วฝ่าเข้าไปข้างใน แล้วก็มีทางวิเศษปรากฏขึ้นตรงหน้าของพระองค์ ในที่สุดเจ้าชายก็เข้าไปในปราสาท พระองค์เสด็จผ่านทหารที่เป็นยามที่กำลังกรนอยู่ที่ประตู พระองค์หยุดชื่นชมม้าที่งามสง่า ซึ่งสับประงกอยู่ในคอกนั้น เจ้าชายเกือบจะสะดุดแม่ครัวที่ฟุบอยู่ใกล้ๆหม้อ เจ้าชายคำนับพระราชาและพระราชินี ที่กำลังหลับอยู่บนบัลลังก์ จากนั้นเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างสะกดจิตของพระองค์ เจ้าชายจึงเสด็จขึ้นไปบนยอดหอคอย เมื่อเดินเข้าไปข้างในห้องเล็กๆ ทันใดนั้น เจ้าชายก็ทอดพระเนตรเห็นเจ้าหญิง หัวใจของพระองค์ก็เต้นแรง ตึกตัก ตึกตัก พระองค์ไม่เคยเห็นใครสวยขนาดนี้มาก่อนในชีวิต พระองค์โน้มตัวลงจูมพิษเจ้าหญิง และทันใดนั้นเอง เจ้าหญิงก็ลืมตาขึ้น และยิ้มให้กับเจ้าชาย พร้อมกับกล่าวขึ้นว่า หม่อมฉันหลับลึกมากเพคะ และพระองค์ก็ถอนหายใจ ขณะที่เจ้าหญิงตรัสทุกคนในปราสาทก็ตื่นขึ้น และทำงานของตนตามปกติ ราวกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ทหารยามก็ยังคงยืนรักษาการต่อไป คนเลี้ยงม้าก็แปลงขนให้ม้าต่อไป และแม่ครัวก็เริ่มทำอาหารต่อไป พระราชาและพระราชินีรู้สึกดีใจมาก ไม่เพียงแต่เจ้าชายรูปงามจะทำลายคำสาปชั่วร้ายเท่านั้น แต่เขายังตกหลุมรักเจ้าหญิง และขอเจ้าหญิงแต่งงาน หลังจากนั้นพระราชาร้องยอดเยี่ยมไปเลย เรามาจัดงานอภิเษกสมรสกันเถอะ ไม่ช้า เจ้าหญิงกับเจ้าชายก็ได้อภิเษกสมรสกัน และพระราชาก็ทรงจัดงานเลี้ยงฉลองใหญ่โต พระองค์เชิญทุกๆคนยกเว้นนางฟ้าใจร้าย แต่โชคดีที่คราวนี้นางฟ้าใจดีทั้งสี่ รายเวทมนต์เพื่อป้องกันไม่ให้นางฟ้าใจร้ายมายุ่งกับงานเฉลิมฉลองในครั้งนี้ และทุกอย่างก็ดำเนินการไปได้ด้วยดี หลังงานแต่งงานเสร็จสิ้นลง เจ้าชายกับเจ้าหญิงก็ขี่ม้าออกไปด้วยกัน และไปเที่ยวชมนอกพระราชวังอย่างมีความสุข